เปล่า
เออเออหนึ่ง
เปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
มันจะปาระเบิดจะปาระเบิดน็อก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 ตั้งนานไม่โผล่นี่ส้นตีนหมา
เร็ว
โอ้ มีตัวอ้อมเข่าซ้ายมายิงกูโอ้ย
พี่เดียวมันออกมาพี่เดียวพี่เดียวพี่เดียว
นี่อยู่ตรงมาพี่ฮะ
เห็นเปล่า
เออเออหนึ่ง
เปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ทำเองทำเอง
โอเค
โอ้โหแม่งเสือกนั่ง
เฮ้ย มีคนมาช้อนหลังเรา
ไหน
พี่เดียวเอารถมาจอดมาจอดมาสาม
โอเคโอเคโอเค
เก็บรถก่อนเก็บรถก่อน
โอ้ อย่าทำฉัน
เฮีย เฮ้ยมันขับมาเอาเลยเฮ้ยตีนี้อ่ะ
ตรงไหนอยู่ไหน
<laughs>
เฮียมันขับมาเอาเลย
อยู่นี่นะอยู่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วมันวิ่งขึ้นมากูยิงได้ถ้ามันวิ่งขึ้นมา เจ็บตัวนึง
นี่มันเหมือนมันรู้เลยวะไอตัวท้ายโดนสามนัดแล้วนะ
มันจะปาระเบิดจะปาระเบิดน็อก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 
เร็ว
กูดูซ้ายให้ได้มึงดูขวาเลย
ต้นไม้ผม
เราสโมก
กำลังวิ่งไปอุ้ย มึงมีเพื่อนมันอีกว่ะโอ้ยเพื่อนแม่งอยู่ซ้ายนู่นเลยสัส
หลังหิน
โอ้ยโว้ย timing วิ่งอยู่อีก ตั้งนานไม่โผล่นี่ส้นตีนหมา ขอเบอร์รี่หน่อยครับพี่ว่าตัวมอไซค์จะขึ้นมาอีกระวังนะ
ตบหลังหิน
พี่รู้ปะ
ป้าคือตัวมอไซค์นี่ใช่ป่ะที่มันขับไปอ่ะ
ผมตะโกนอ่ะพี่ผมหันไปอ่ะผมเจอหัวไปแล้วผมต้องบอกเลย
นั่น กูซวยอีกแล้ว อะไรเนี่ยถามจริงสโมกหน่อย
อยู่ไหน
โอ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เจ็บมากพี่นัดเดียวนัดเดียว
คนละตี้แน่เลย
เจ็บโอ้โหเจ็บสองเลย
เดี๋ยวนะพี่
แม่ยังมีหลังเข้าอีกเหรอวะ อ้าวกูค้าง
พี่เดียวโกดังเอาดิ
โอ้ย หน้าก็มีหลังก็มี
พี่เข้าวงมาพี่เข้าวงมา
มันจะมาเอาพี่สองตัว
ปลอมเนี่ย
แป๊บนึงพี่อ้อมก่อน อยู่ในตึกแล้วว่ะ
ขึ้นผมขึ้นเขาอ่ะพี่เดียว
มันอยู่ในตึกแล้ว โอ้ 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 มีตัวอ้อมเข่าซ้ายมายิงกู โอ้ย โอ้ยหน้าหน้ามึงเลยใกล้เห็นปะ มันมาหน้ากู
ในเมืองมีนะพี่มา
หน้าพี่มีอีกตัวหนึ่ง อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ในเมืองไอ้สัตว์ เอ้ย เฮ้ย มันเห็นกู ไอ้เหี้ย มันหัวแตกแล้ว